ตอนนี้ก็เรามาอยู่ใน Roblox Blox Fruits นะฮะ สำหรับใครที่แบบว่ารับเพื่อนแล้ว แล้วก็เพื่อนเต็มเร็วใน Roblox นะ เพื่อนเราเต็มเร็ว แล้วก็ลบแบบว่าขี้เกียจหาลบอะลบแบบว่ามันต้องลบทีละคนนะ ต้องหาลบแบบนี้นะ ต้องหาลบแบบว่าทีละคน ตอนนี้ก็เพื่อนผมเกือบเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาลบให้ดูว่าแนวแบบว่าแนวที่มันง่าย ๆ นะ สำหรับในคอมนะฮะสำหรับในคอมนะ นี่นะครับเรามาดูพร้อมกันนะ ทุกคนก็เคยเห็นอยู่นะว่าแบบว่าสายที่พี่เขาลบเพื่อนนี่นะ แบบว่าเอาแนว ลบเพื่อนเนี้ย มันไม่ใช่ว่าลบแบบนี้นะ ถ้าว่าเรามาลบกันที่มันเป็นวิธีแบบนี้นะ สมมุติว่าเร็วผมจะ ลองเอาคนนี้แล้วกันนะ เอาเป็นคนนี้แล้วกันนะ นี่เอาคนนี้แล้วกัน ไม่ใช่ว่าลบเพื่อนเนี้ย เราต้องเข้าหน้าโปรไฟล์เขาแล้วก็ลบแบบนี้นะ ลบเพื่อนแบบนี้นะ เลือกเป็นเพื่อนแบบนี้นะ มาหาลบแบบนี้อันนี้มันไม่ถูกนะ อันนี้มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ แบบว่ามันจะเร็วกว่านี้นะ โอเคนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มารับชมพร้อมกันนะฮะ ว่าลบกันแบบไหนถึงให้เร็วนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ก่อนอื่นก็ทุกคนเข้ามากันที่ Roblox กันนะครับนะ เข้ามากันตรงที่ Google นะครับ เข้ามากันตรงนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า Roblox นะ Roblox Blox Fruits ตัวนี้เลยนะ ไม่ใช่ Roblox Blox Fruits มันเป็นแบบว่าพิมพ์ตามนี้เลยนะ พิมพ์ตามที่ผมพิมพ์นี่นะ Roblox แบบนี้นะ แล้วก็ กดคำที่ข้างบนสุดนี่นะ ข้างบนสุดนี่นะ มันจะอยู่ข้างบนสุดนี่ นี่นะครับ กดตรงนี้นะ กดตรงนี้แล้วก็เรามาเพิ่มตัวนี้นะ เพิ่มใส่ตัวนี้นะ เรามาเพิ่มมันใส่ตรงนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มเสร็จแล้วนะ ถ้าว่าเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็เราเข้ามาตรงที่ Roblox ของเรานะ เราเข้ามาตรงที่ Roblox ของเรานะ Roblox ของเรามันจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เราหมุนแป๊บหนึ่งเราหมุนแป๊บหนึ่ง รีเซ็ตแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ ครั้งนี้เรามาหาที่เพื่อนของเรานะ ที่เราจะลบนั่นนะ นี่นะครับ เรามาที่เพื่อนของเรา แล้วก็ มาหาคำว่าเพื่อนนะ ที่เราจะลบนะนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ ก่อนนี้มันจะไม่ขึ้นนะ ก่อนนี้มันจะไม่ขึ้น ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะ วิธีลบเพื่อนแบบเร็วๆนะ แบบง่ายๆนะ นี่นะคราวนี้ลบแบบง่ายๆเลย นี่เรากี่คนจะลบกี่คน นี่ โอเคนะ ตอนนี้ก็เพื่อนผมจะเต็มแล้วแล้วผมหาลบเพื่อนก่อนนะคุณดูนะ เดี๋ยวผมหาลบเพื่อนก่อนตอนนี้ก็เพื่อนจะเต็มแล้วเหมือนกัน ผมขออนุญาตหาลบก่อนนะฮะนะใครที่ผมโดนลบไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไปหาแอดมาใหม่ก็ได้นะวิธีลบเพื่อนแบบเร็วนะก็อยู่หาลบก่อนนะ นี่นะครับตอนนี้ก็ผมกำลังหาลบเพื่อน ลบแบบเร็วๆนะ แค่นี้เราแค่ทำแบบนี้นะ ง่ายๆสุดแล้ว แบบนี้ง่ายๆว่าเราผมลงไลฟ์ผมก็ลบข้างหาเพื่อนนะ ว่าลบข้างนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผมลบมาถึง 100 กว่าคนนะ ลบเพื่อนแบบเร็วๆนะ ก็ใครที่ผมลบ แบบว่าที่ลบไปก็พี่เขาแอดมาใหม่ได้นะครับ ถ้าว่าอยากเล่นกับผมนะ เพราะว่าตอนนี้ผม เวลาผมขึ้นไลฟ์ผมจะรับพี่เขาอีกทีนึง แต่ก็ตอนนี้ผมหาลบก่อนนะครับ เพื่อนจะเต็มแล้ว โอเคนะครับทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะ แบบว่าตอนนี้ผมมี 98 คนแล้วนะ เพื่อนมี 98 คน ตอนนี้เพื่อนยังไม่เต็มแล้วนะ ก็ถ้าว่าเราลบเพื่อนเสร็จแล้วนะ เราก็มาเข้ามาที่เดิมนะ เข้ามาที่เดิมแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะ เอาตัวนี้ออก นำตัวนี้ออกนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรานำออกเป็นที่เรียบร้อยนะ ว่าเรานำออกเป็นที่เรียบร้อยก็ พี่เขาจะ อันตัวนี้มันจะหายเลยนะ เนี่ย ตัวนี้มันจะหายขึ้นแล้ว แล้วก็พี่เขาจะสามารถแอดเข้ามาได้อีกนะ ถ้าว่าเรายังไม่เอาออก พี่เขาจะแอดเข้ามาไม่ได้นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปตัวนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ